สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะน้ำฝนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ นี่เลยจ้ะพี่ๆวันนี้นะคะน้ำฝนมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ Toyota Revo Double Cab 2.4 High Prerunner คันนี้นะคะ ปี 2021 ค่ะ สวยดุดันมากคันนี้สีดำแบบ สวยมากพี่ๆ ปีใหม่ด้วยนะคะ ไม่แค่ 70,000 กว่าเท่านั้น ใครที่แบบว่ากำลังตามหารถเอาไปใช้งานสักคันหนึ่งนะ วันนี้นะคะน้ำฝนจัดมาให้แล้วคันนี้นะคะ ราคาเพียง 669,000 บาทเท่านั้น สภาพรถสวยมากเลยค่ะพี่ๆ คันนี้นะคะได้โฉมหน้าใหม่แล้วนะคะ ไป ใครที่สนใจคันนี้นะ มัวแบบว่ากำลังลังเลอยู่ใช่ไหมสนใจคันนี้นะคะ ผ่อนแค่ 10,000 เท่านั้นตลอดสัญญาค่ะพี่ สภาพรถสวยมากเลยนะคะ ไป เดี๋ยวน้ำฝนพาไปชมรายละเอียดตัวรถกันดีกว่านะจ๊ะ นี่เลยนะคะ กระจังหน้านะคะก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มีตราสัญลักษณ์ Toyota อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะ นี่สภาพสวยมากเลยนะจ๊ะ คาดด้วยโครเมียมหล่อๆเท่ๆนะคะ ดวงไฟนะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ นี่ไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ สภาพพร้อมการใช้งานค่ะ มีน้ำเขี้ยวหมูป่า มีไฟตัดหมอกให้ 2 จุดนะจ๊ะให้ดูรายละเอียดรอบคันกันดีกว่า นี่ หล่อๆเท่ๆ เป็นสีดำ สวยมาก ยางก็จะเปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ขอบ 18 นะคะ แม็กเดิมโรงงานนะจ๊ะพี่ๆอะ ตัวไฮลักซ์นะคะ กระจกมองข้างนะคะ โครเมียมคาดด้วยไฟเลี้ยวนะคะ นี่สภาพสวยมากเลยค่ะพี่ๆ อะประตูมือจับนะคะ โครเมียมเปิดปิดได้ smart keyless นะจ๊ะ สภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะพี่ๆ มีบันไดข้างขึ้นให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะมาค่ะน้ำฝนขออนุญาตเปิดประตูให้ดูภายใน เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์ตให้ดูก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะพี่ๆเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะรับประกันว่ารถไม่มีชนมาอย่างแน่นอนค่ะ รับประกันโครงสร้างหลักนะคะว่ารถที่ร้านเราสภาพสวยทุกคันเลยนะจ๊ะพี่ๆ ตัวน็อตนะคะ สภาพสวยเดิมนะจ๊ะจากป้ายแดงจุดแต้มสีเดิมๆนะคะ สติกเกอร์ยังคงสภาพสวยเดิมนะคะ มีแผ่นกันรอยโตโยต้ามาให้เรียบร้อยนะคะ กระจกก็เปิดออโต้นะคะให้ดูทุกซอกทุกมุมกันเลยนะคะ มีบันไดขึ้นมาให้เรียบร้อยด้วยค่ะพี่ๆ สวยเดิมนะจ๊ะ อันนี้ไฟส่องเท้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นไฟส่องเท้าสภาพพร้อมการใช้งานนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ สภาพสวยเดิมจากป้ายแดงนะคะ ด้านหลังก็คงสภาพสวยนะคะ มาค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่จับขึ้นเนาะทะมัดทะแมงได้เลยจ้ะพี่ๆอ่ะแกะเม็ดอาร์ตให้ดู นี่เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ รับประกันเลยค่ะว่ารถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ 100% ค่ะพี่ๆมั่นใจได้นะคะ มาออกรถกับน้องฝนพี่ได้รถสวยรถเกรด A ไปอย่างแน่นอนค่ะพี่ๆใครที่แบบว่ากำลังมองหารถอยู่นะคะ อยากได้เอาไปใช้งานสักคันหนึ่งนะ วันนี้นะคะ รีบตัดสินใจเลยค่ะ มาออกรถที่ร้านนะคะ คุณได้รถสวยรถเกรด A ไปอย่างแน่นอนค่ะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเลยนะคะ สภาพคงสวยเดิมจากป้ายแดงนะคะ นี่เนาะ ตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ ตัวน็อตเดิมจ้ะ ตัวน็อตเดิมจากป้ายแดงนะจ๊ะ จุดแต้มสีก็ยังเดิมๆจากป้ายแดงนะคะ พี่ๆ รถสภาพสวยนะคะ นี่ตัว Prerunner นะคะซูเปอร์ <laughs> ด้านหลังนะคะ ในส่วนของ นี่ บั้นท้ายของเขานะคะ Toyota Hilux Revo ไฟ ไม่มีคราบเหลือง ใช้งานได้ปกติ ไฟเบรก ไฟเลี้ยวทุกอย่างใช้งานได้ปกติ นี่ มีกันชนหลังมาพร้อมเซ็นเซอร์ ใครที่ขับรถไม่เป็นฝึกหัดขับ นี่มีเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุดเลยด้านหลังนะคะ 4 จุดเลยนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้นะคะ ประตูมือจับด้านหลังก็เปิดเป็นโครเมียมนะคะ ไฟเบรกอะไรก็ใช้งานได้ปกติ แม็กไลเนอร์ก็สภาพสวย ยังไม่มีขาด สภาพพร้อมการใช้งานเลยค่ะพี่ๆ สภาพรถสวยนะคะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ ใครที่แบบว่าอยากได้รถนะคะ 4 ประตูออโต้นะคะ ตัวสูงนะ คันนี้เลยค่ะ สภาพรถสวยมาก ของน้ำฝนนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะ 2 ปี 20,000 กิโล อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ รับประกันโครงสร้างหลักค่ะว่ารถที่ร้านไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้ 100% ค่ะพี่ ตรวจสอบได้นะคะ เรามีบริษัทนอกเข้ามาตรวจเช็คให้มากกว่า 500 จุด มีทั้งครู Inspection และบริษัท Teacher ที่เสรีไทยนำเข้ามาให้ตรวจเช็คว่า รถคันนี้ชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมน้ำท่วมมาไหมนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อไปตรวจเจอทางร้านรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยค่ะพี่ๆอ่ะเรามาดูรอบคันกันต่อนะคะ นี่เลย ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะจ๊ะพี่ๆเรามาดูฝั่งนี้กันต่อ นี่ค่ะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะ รับประกันนะคะว่ารถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะจ๊ะ สภาพคงสวยเดิมนะจ๊ะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเลยนะจ๊ะพี่ๆสภาพสวยเดิมจากป้ายแดงค่ะ นี่ติดตั้งคาร์ซีทเด็กได้นะคะมีพนักพิงมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ วางแก้วน้ำได้ถึง2ช่องนะคะด้านหลังก็มีช่องแอร์มาให้นะจ๊ะ ปรับระดับได้ตามความต้องการของคนนั่งด้านหลังได้เลยนะคะพี่ๆนี่มีแผ่นยางรองมาให้ดูแลรักษาทำความสะอาด ได้ดีมากเลยนะคะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้นะคะมีที่แขวนของมาให้อุปกรณ์ครบเลยค่ะพี่ๆคันนี้นะคะสภาพสวย 100% ค่ะตัวนงตัวน็อตนะคะไม่มีรอยเกะขยับเลยนะคะน็อตเดิมนะคะจากป้ายแดงนะคะรับประกันนะคะว่ารถที่ร้านไม่มีชนไม่มีเปลี่ยนแผงประตูมาอย่างแน่นอนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อกเด็กนะคะ เปิดใช้งานได้ปกตินะคะไม่ใช้ก็เอาขึ้นนะคะปุ่มล็อกเด็กเนาะ พี่ๆประตูมือจับโครเมียมนะคะ โครเมียมรอบคันเปิดปิดได้ด้วย smart keyless นะคะมาค่ะด้านในกันต่อ นี่พี่ๆสำหรับด้านในตัวรถนะคะ หน้าจอก็สัมผัสนะคะมีลูกเล่นอะไรบ้าง นี่ลูกเล่นเยอะ ตรงนี้วิทยุนะคะอันนี้ปุ่มโฮม เปิดเล่นได้ปกติเลยนะจ๊ะ iPhone นี่ ยังไม่ได้เชื่อมต่อ iPhone FM อ๋อนี่ของคน เราลบไปได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขายคนใหม่แล้วนะคะเราลบไปได้มันสามารถ ลบได้เพิ่มได้นะไม่ใช้ก็ลบไปเลยนะคะพี่ๆได้หมดเลยนะจ๊ะเราอย่ากังวลเนาะ ลบออก ลบออก ลบออกนี่ ได้ปกติเลยนะคะพี่ๆ ใครที่แบบว่ากำลังหารถอยู่นะคะเอาไปใช้งานนะคะนี่เลยสภาพรถสวยๆแบบนี้นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆ ใช้งานได้ปกติเลยนะจ๊ะตรงนี้ลูกเล่นเยอะ ปิดตรงนี้ ปิดได้เลยนะคะแอร์ก็ออโต้นะคะ ปรับระดับได้นะคะ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะมีที่วางแก้วน้ำให้2ช่องนะคะ เบรกมีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะเบรกมือธรรมดานะจ๊ะ นี่เลยค่ะ พวงมาลัยนะคะพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงวิทยุ ลดเสียงปิดเสียงเลื่อนเพลงอันนี้ปุ่มโหมดนะคะ วางสายรับสายได้ปกติเลยนะคะพี่ๆฝั่งขวาก็เปิด ปิด เลื่อนเป็นปุ่ม Cruise Control ตรงนี้หน้าจอคันนี้ไมล์แค่ 71,000 เท่านั้นไมล์น้อยมากไมล์น้อยมากค่ะพี่ไมล์แค่ 71,000 เท่านั้นนะคะ สภาพรถสวยนะคะ นี่สภาพรถสวยมาก นี่ตรงนี้นะคะเป็นแอร์แบ็กนะคะ ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าโอเคอยู่นะพี่ๆ ตรงนี้ก็ไฟเลี้ยวฉุกเฉินนะคะ ตรงนี้ปรับระดับแอร์ได้นะคะ ตามความต้องการเลยค่ะพี่นี่ปรับระดับแอร์ได้นะจ๊ะ นี่เลยจ้าพี่ๆสวยมากนะคะพี่สวยจริงๆนะคะ ลูกเล่นเยอะนะตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้ปุ่มนี้ นี่เลยพี่ลองดูเห็นไหม การใช้งานถือว่าโอเคอยู่นะ ลูกเล่นเยอะนะ ปรับได้เลยนะคะพี่ๆใครปุ่ม push start ด้วย นี่เป็นปุ่ม push start ด้วยนะคะ ใครที่แบบว่ามองหารถอยู่นะคะ อยากจะได้นะคะ คันนี้สภาพสวยมากพี่ สภาพสวยมากๆเลยนะคะเปิดกุญแจรีโมทด้วย นี่ค่ะ เหมือนขับ Fortuner เลยพี่ กุญแจรีโมทด้วยนะคะ ลูกเล่นตรงนี้นะคะ L คือปรับกระจกด้านซ้าย R คือปรับกระจกด้านขวานะคะ ล็อกปลดล็อกนะคะออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ คุ้มมาก นี่ด้านไอประตู <laughs> อะเบาะก็ปรับไฟฟ้านะคะ ได้8ทิศทางนะจ๊ะพี่ๆเบาะปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าอยากได้รถนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ดุดันแบบนี้นะคะ ต้องนี่เลย ต้องคันนี้เลยพี่สภาพรถสวยเกรด A อย่างแน่นอนจ้ะพี่ ต้องรีบมาจัดแล้วนะ ต้องรีบมาจัดแล้วนะ ใครที่แบบว่ามองหารถอยู่นะคะ เอาไปใช้งานนะจ๊ะ รีบมาจัดแม่ รีบมาจัดแม่อ่ะเรามาดูห้องเครื่องกันบ้าง หนักมากแม่ อ่ะสักครู่นะคะ อ่ะสักครู่นะจ๊ะ นี่เลยจ้ะพี่ๆสำหรับห้องเครื่องของตัวรถนะคะ รับประกันค่ะว่ารถที่ร้านไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ 100% ค่ะ สภาพห้องเครื่องสวยสะอาดใสกิ้งนะคะ ไม่มีคราบเลยนะคะ รับประกันว่ารถที่ร้านไม่มีการยกเครื่องมา ไม่มีการทำเครื่องมาแต่อย่างใด สภาพสวยเดิมจากป้ายแดงนะคะ นี่เลยจุดแต้มสีก็ยังเดิมๆจากป้ายแดงนะคะ ตัวน็อตเดิมจากป้ายแดงนะคะ พี่ๆมั่นใจได้มาออกรถที่ร้านมาออกรถน้ำฝนพี่ได้รถสวยรถเกรด A ไปอย่างแน่นอนนะคะคันด้านซ้ายนะคะ ก็ยังเดิมๆนะคะ ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนค่ะคานซ้ายคานหน้านะคะ สภาพสวยเดิมจากป้ายแดงนะจ๊ะ รูกลมรูกลมตัวน็อตเดิมนะคะ รับประกันว่าไม่มีชนหน้ามาอย่างแน่นอนอ่ะคานขวาบ้างค่ะ คานขวาก็สภาพสวยเดิมนะคะ แผ่นเพจก็ยังคงสภาพสวยเดิมนะคะ จุดแต้มสีก็ยังเดิมๆจากป้ายแดงนะคะ ไม่มีการชนมาจากด้านขวาอย่างแน่นอนนะคะ พี่มั่นใจได้นะคะ มาเอารถที่ร้านนะคะ พี่ได้รถสวยรถเกรด A เอาไปใช้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ได้ซื้อเอาไปซ่อมเนาะซื้อเอาไปใช้งานนะคะ เราซื้อเอาไปใช้งานระยะยาวนะคะ ไม่ได้ซื้อเอาไปซ่อมนะ ส่วนฝากระโปรงนะคะ แผ่นสักหลาดแผ่นกันความร้อนนะคะ ก็ยังคงสภาพสวย อาจจะมีสกปรกบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ส่งผลต่อการใช้งานเลยค่ะพี่นี่ เม็ดอาร์ตก็ยังกลมสวยงามนะคะ สติกเกอร์ก็ยังใช้งานได้ปกติใช้งานได้ปกติก็คือนี่สภาพสวยเดิมจากป้ายแดงนะคะ ให้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะคะ รูกลมรูกลมนะคะ สภาพสวยมากนะจ๊ะพี่ๆ ใครที่แบบว่าอยากจะปรึกษาเรื่องเอกสารการออกรถนะคะ อยากจะสอบถามข้อมูลการออกรถนะคะ ก็สามารถสอบถามน้องฝนได้เลยนะคะ สภาพห้องเครื่องก็สวยกริบๆเลยนะจ๊ะ ปรึกษาได้สอบถามได้นะคะ ก่อนออกรถมีช่างตรวจเช็คให้มากกว่า 30 จุดเลยนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครบเลยนะคะพี่ๆ ใครที่อยากจะปรึกษาเรื่องเอกสารนะคะ ก็สามารถสอบถามน้องฝนได้เลยนะคะ ไม่ว่าอาชีพอะไรนะ ก็สามารถออกรถได้น้องฝนขออนุญาตปิดนิดนึงนะจ๊ะ แป๊บนึงนะคะ พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามน้องฝนได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ Toyota Revo Double Cab 2.4 High Prerunner ปี 2021 ราคา 669,000 บาท ค่างวด 10,000 ตลอดสัญญา คันนี้นะคะ มือเดียวป้ายแดง สภาพรถสวยมาก สภาพรถสวยมาก มือเดียวป้ายแดงสนใจนะคะ ก็สอบถามน้องฝนได้เลยนะคะ ผ่อนแค่ 10,000 ตลอดสัญญานะคะสำหรับลูกค้าเอกสารดีประวัติดีก็จะเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจ ติดต่อน้องฝนได้เลยค่ะ 081-093-2445 081-093-2445 ใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ไป เดี๋ยวพาเวียนดูรอบคัน สักนิดนึง สำหรับเดือนนี้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษค่ะ จองเพียง 999 บาทนะคะขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.89 เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้งหรือ 20,000 กิโลค่ะ และมีบัตร SRT Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานค่ะ พี่ๆ คนไหนที่สนใจนะคะ สอบถามน้องฝนได้เลยนะคะ รีบปรึกษากันได้นะคะ สนใจก็โทรหาน้องฝนเลยค่ะ ยกหูทันที 081-093-2445 081-093-2445 นะคะ ติดต่อได้เลยค่ะเดี๋ยวพาดูภายในสักนิดนึงดีกว่านะจ๊ะ